มาดูจังหวะนี้แท
Abre muy bien la defensa con este pase.
งมาที่เอ็มบัป เป้แล้วเบิ้ลมาที่ จูดชิปมาเอโต้นิ่มนิ่ม
Gran pase tremendo cabezazo. Cuidado el estadio,
มา อีกที่จังหวะแทงมา
de los más impresionantes en esta parte del mundo.
ที่ซามูเอลเอโต้มองแล้วชิปมาให้เอโต้อีกหนึ่งครั้งแล้วใส่ซ้ายนิ่มนิ่ม
Cuerpo traba y gana, se queda con la pelota.
มา อีกที่จังหวะแท งต่อมาที่จูดเบลลิงแฮมแล้วปาดมาที่เอ็มบัปเป้ใส่ขวานิ่มนิ่ม
Remate, atención. Puede ser todavía mejor.
มาอีกที่จังหวะไหลต่อมาที่เร็วๆเมสซี่ตัดเข้า
Estamos viviendo los instantes iniciales del complemento.
ในลูกเก่งของเขาแล้วปาดนิ่มนิ่ม
Línea defensiva y evitó el offside.
มา อีกที่จังหวะดับเบิลมาที่เอ็มบัปเป้แล้วไหลออกมา
Después solo tuvo que definir.
ที่ซามูเอลเอโต้
Y hay que decir que el pase fue bárbaro.
โล่งแล้วครับไปแล้วก็ชากไปแล้วปานนิ่มนิ่มเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมเหนือนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนจัดทีมบวกแต่งแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง เป็นสไตล์ Long Ball Counter นะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะหรือว่าทุกคนจะใช้เป็น Quick Counter ก็ได้นะทุกคนนะอันนี้ไม่ตายตัวนะขอแค่เป็นสไตล์ที่มันสวนกลับนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอสามร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูวิธีการแต่งกันได้เลย ก็ให้เราไปเลือกเป็นแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง มาก่อนนะทุกคนนะเป็นแผน standard นะหรือว่าแผนอะไรก็ได้นะของทีมไหนก็ได้แล้วมาแต่งตามนี้ได้เลย ขยับ เอ็ม เอฟ สาม ตัวแล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ ลงมาติดกับเซนเตอร์แบบนี้นะทุกคนนะแล้วก็วิธีการจัดแผนผมก็จะใช้เป็น The Destroyer คู่กันแบบนี้นะเซนเตอร์แล้วก็ขวาแบ็คขวาผมก็จะใช้เป็น Defensive Fullback แบ็คซ้ายผมก็จะใช้เป็น Attacking Fullback หรือว่าทุกคนจะใช้ Attacking สองข้างก็ได้หรือว่าเกมรับสองข้างก็ได้นะทุกคนนะอันนี้ไม่ตายตัวแล้วก็กองกลางใช้เป็น Anchorman มันก็จะทำให้แดนกลางของเรานั้นสมดุลขึ้นนะทุกคนนะสำหรับ Anchorman นะแล้วก็ Hole Player นะเป็น เอ็ม เอฟ ซ้ายแล้วก็ขวานะแล้วก็ เอ็ม เอฟ ตรงกลางก็ใช้เป็น Deep Lying Forward Hole Player หรือว่าเป็น Creative Playmaker ก็ได้นะทุกคนนะอันนี้ไม่ตายตัวนะขอแค่ยิงไกลดีแล้วก็จ่ายบอลดีนะทุกคนนะตรงที่ เอ็ม เอฟ ตัวที่อยู่กลางนะก็จะประมาณนี้เลยกองหน้าก็ใช้เป็น Goal Poacher ทั้งสองตัวนะทุกคนนะก็แนะนำให้เป็นกองหน้าที่มีความเร็วสูงนะทุกคนนะจะได้เปรียบมากๆนะแล้วก็ เอ็ม เอฟ ซ้ายขวาของเมสซี่ก็หาตัวส่งไกลได้ดีแล้วก็จ่ายบอลแม่นๆเหมือนกันนะทุกคนนะก็จะถือว่าดีมากๆเลยสำหรับแผนนี้นะก็มาดูกันในเกมเลยครับว่าจัดแบบนี้แต่งแบบนี้แล้วมันจะโหดจะแค่ไหนก็มาดูกันเลยครับส่วนการตั้งค่า Individual นั้นมันไม่ตายตัวนะทุกคนนะอันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะการตั้งค่า Individual นะ
Ideal, cielo despejado y una temperatura agradable.
ก็ มาดูกันเลยครับว่าจัดแบบนี้มันจะโหดหรือเปล่า
Las condiciones perfectas
ก็
para jugar al fútbol.
มาดูกันเลยครับ
Lógicamente,
มาเริ่ม เกมแล้วทุกคนแทงมาโอ้โหส่งอะไรวะ
eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar
เนี่ย ไม่เป็นไร พอสโคชิปมาที่ฟิลิปรามโขกมาหนึ่งทีเอโต้พัก
este apasionante encuentro.
พักไม่ได้แต่ก็ยัง
Es un estadio muy imponente, el escenario perfecto para un partido como este.
ได้บอล อยู่ ม้วนมาแล้ว ยัดให้เพื่อน ยังติด เบิร์นมาอีกหนึ่งทีโอ้โหติดลิโอเนลเมสซี่ไปแล้วเมสซี่
Va a comenzar el partido.
ไหล ต่อมาที่วิลเลียมชาลิบายังไงยกมาก็
Ahora sí, ya vivimos, sentimos, disfrutamos. Están jugando y comienza la fiesta del fútbol.
โขกไว้ ได้อยู่ที่จูดเบิร์นเข้ามาที่เมสซี่ไหลเข้ากลางมายังโดน จูดดักไว้ได้อยู่สวนกลับเร็วแล้วโอ้โหเอโต้ยังไงยังได้อยู่เบิร์นมา
Recibe en zona peligrosa. A ver esta, si meten una buena contra puede terminar en gol.
ที่ปอสโก ไหลมา โอ้โห คนละตัวโอ้โหถ้าให้เอ็มบัปเป้นะได้หลุดแน่นอนนะทุกคนเมื่อกี้นะแต่ก็มันไม่ถึงว่ะแต่ก็ยังได้อยู่นะมาเบิ้ลเหลวโอ้โหนิดเดียว
Mbappé
ว่ะ ทุกคนเมื่อกี้นะ
abre la defensa con un pase entre líneas.
โอ้โหเอ็มบัปเป้ส่งโคตรช้า ว่ะทุกคนไม่เป็นไรมาดูกันต่อโขกไว้
Scholes buscó profundo al delantero, pero le cortaron el pase. Le faltó un poco de precisión al pase, pero la idea era buena.
ฟิลิป รามโขก คืนมาที่เอโต้เบิ้ลเร็วแล้วมาที่เอ็มบัปเป้ฉก
Abre muy bien la defensa con este pase.
ฉกไม่ โดนว่ะทุกคน ยังไงยังได้อยู่ไหมไม่ ได้วะ
Mucha marca, mucha presión, no hay ideas claras, se cuidan mucho.
วีล่า เข้าชน แล้วคืนมาที่เมสซี่
Primer tiempo aburridísimo.
เบิ้ลออกมาที่จูดจูดกระชากมาแล้วรอเพื่อนเติมแล้วไหลต่อ
Mbappé que la maneja.
ออกมา
Está atento y corta. Intuyó el envío y se la jugó.
ไม่ ถึงว่ะทุกคนว่าจะได้ double touch แล้วยิงซะหน่อยนะเมื่อกี้นะ
Vinicius Junior.
แต่ก็ ยังดักได้อยู่ที่เมสซี่โดนสวนไหมยังดักได้อยู่
Vieira gana el balón poniendo la pierna. Messi.
คืนมาที่พอสโค
Buena chance para la contra.
เบิ้ลออกมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไหลต่อมาที่จูดจูดแทงคืนมาโอ้โหนึกว่าไม่ได้บอลว่ะทุกคนเมื่อกี้นะโอ้โหอะไรยังได้อยู่จูดจูดม้วนแล้วโขกลูกนี้ไม่โดน
Mbappé. Bellingham. ¿La aguantará? Lindo centro. Despeja el peligro, al menos por ahora.
ยังไงมาราโดน่าเบิ้ลออกมาที่เมสซี่เบิ้ลยังโดนเนต้าดักไว้ได้คืนมาที่เอ็มบัปเป้เบิ้ลมาที่เมสซี่เมสซี่ยก
Messi. Messi.
มาผิดตัวโอ้
La juega hacia adelante. Qué bien leyó el pase.
โห ว่าจะให้กองหน้านะเมื่อกี้นะทุกคนมายังไง
Corte providencial. Bellingham.
จูดจูดส่งมาที่เมสซี่เมสซี่
Pasó muy bien.
ตอกส้นมา
Corta el balón y frena el avance.
ยังดักได้โดยพอสโคออกมาที่ฟิลิปรามฟิลิปรามไหลต่อไปที่จูดเบิ้ลมาที่เมสซี่เมสซี่ไม่มีใครเข้าไม่มีใครเข้าแล้วสอง
Correctísimo. Messi. Messi, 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 Messi.
นิ่มนิ่มโอ้โห
¡Qué golazo, qué golazo! ¡Viva el fútbol, viva el fútbol!
ไม่มีใครเข้าทุกคนเมื่อกี้เขาไปดักกองหน้าของเรานะก็เลยแบบได้ส่องไกลไปเลยนะโอ้โหอย่าบอกนะว่า
¡Gol, gol, gol, gol,
กดยอมแพ้นะ
Se sienten cómodos con ese plan de juego.
โดนแค่ลูก เดียวเองนะทุกคนโอ้โห
Buscan la equivocación del rival,
นึกว่ายอมแพ้ ว่ะ
esperando ese mínimo traspié
มาดูกันต่อนะทุกคนนะ
para lanzarse al ataque en velocidad.
ยังไง ไหลมาที่มาราโดน่าเข้ากลางมาติดเมสซี่ชิปออกมาที่โปสโคเบิร์นมาโอ้โหติดนิดนึงแต่ก็
Evidentemente le funciona. Se abre el marcador. uno a cero estamos. ¿Quién otro podía hacer el gol?
ยังเสียบอลไว้
Es el hombre que marca la diferencia.
ยังติดที่เปดี้เบิร์นเข้าในมาวินิซิอุสไม่ถึงเมสซี่อีกหนึ่งครั้งเบิร์นมา
Messi. Mbappé.
เล่นง่ายแล้วทุกคน
Distribuye por el costado derecho.
ตอนนี้เรา นำแล้วก็เล่นง่ายโอ้โหจู
La saca hacia afuera.
ดโอ้โห
¡Ay, qué lástima! La idea era buena, pero no pudo ser.
จูดร้อยหกเราทำไมเล่นอย่างนั้นดูยังไงอ่าส้มหล่นแล้วครับลูกนี้
Brillante habilitación.
fake shot แล้วไหลเข้ากลางมานิ่มนิ่มโอ้โห
Le da de ahí.
ได้ลูกส้มหล่นมาลูกหนึ่งว่ะทุกคน
¡Pero que viva el fútbol!
ส่งมาให้ดื้อๆเลยนะเมื่อกี้นะโอ้โหก็ได้ได้ส้มหล่นมาง่ายๆเลยมาทุกคน
¡Que viva! ¡Scholes! ¡El autor del gol!
มาแล้วสองประตูต่อศูนย์
Tan rapidito, no hay cabeza que aguante.
นะ มาดู กันต่อ อยากไว้ ได้แล้วเบิ้ลเข้ามา
Dos goles en diez minutos.
โอ้โห แผนนี้มัน
Una presión enorme para el rival.
รู้สึกว่ามันเล่นเข้ามือจังวะทุกคน ดูไหลตาม
Se veía venir, ¿eh?
ช่อง มาโอ้โห
No hay que ser muy sabio de esto, ¿eh?
มาแล้วแล้วแทงหลอดม่วงม่วง
Scholes presionó bien y provocó el error del rival.
โอ้โห เกือบได้วะทุกคน
Deben estar lamentándose
ถ้าใครถนัดหน้าคู่นี่ผม แนะนำเลยนะแผนนี้นะรู้สึกว่ามันจะต่อบอลขึ้นเกมลุก
por no haberla reventado.
ง่ายมากนะ
El encuentro está dos a cero.
ทุกคน แบบหนึ่งสองแล้ว หลุดได้เลยนะแผนนี้นะก็
Son muy superiores en este tramo del partido. Si aprovechan este momento,
ลองไปเล่นตามกันดูได้ยัง ไงเปิด
pueden seguir lastimando al rival.
มาโอ้โห เขาเปิดหรือเขายิงวะทุกคนโคตรแรงนะเมื่อ
Un buen disparo, pero igual se ha terminado esta primera parte.
กี้นะก็ หมดเวลาครึ่ง แรกไปแล้วนะทุกคนนะก็นำ
Es el final del primer tiempo.
อยู่สองประตู
Después de cuarenta y cinco minutos de fútbol, comenta hacia todo el mundo el señor Diego Latorre.
ต่อศูนย์นะ ได้ส้มหล่น มาลูกหนึ่งด้วยนะทุกคนนะ ก็ ดีแล้วแหละทุกคนเราจะได้
Esa ráfaga de goles
เล่นสบายๆยิ่ง ขึ้นในครึ่งหลัง
le alcanzó para conseguir una ventaja cómoda y controlar el primer tiempo.
นะ ก็ มาดูต่อ กันครึ่งหลังว่าจะเบิกประตูได้ต่ออีกหรือ
Mientras se mantengan así,
เปล่าก็
no van a tener problemas para cerrar el partido.
มาดูกันเลย ครับมาวินิซิอุสทำไงส่ง มา
dos cero al marcador.
ลิโอเนลเมสซี่เบิ้ลมาแล้ว
Buen primer tiempo. El complemento puede ser todavía mejor.
ก็ ไหลต่อมามาราโดน่าโดนดักโอ้โหคุกคิกไปมายังได้อยู่
Ya se juega, ya se vive, ya se siente la segunda parte del encuentro.
ไหลขึ้นมาเบิ้ลหนึ่งสองแล้วไหลต่อมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้รอรอแล้ว
Mbappé.
แล้วไหลยังได้อยู่ชิป
Sigue adelante con una genialidad.
มาโขกลูกนี้โอ้โห
Va el envío, gana arriba, cabezazo, balón suelto.
ยังซ้ำนิ่มนิ่ม โอ้โห
Otro más, otro más, otro más.
หายเข้าไปแล้วนะทุกคนนะเป็นสามประตูต่อศูนย์ไปแล้วนะ
¡Gol! Estamos empachados de goles.
ก็โอ้โหถือว่าโหดมากๆนะแผนนี้นะทุกคนนะที่ ผม
Tres goles de diferencia y esto casi, casi está definido.
สอนทุกคน แต่งไปจัดไปนะ ก็ลองเอาไป เล่นตามกันดูได้นะทุกคนนะ มันไม่เสียหายนะ
El arquero había tapado muy bien el primer remate, pero no pudo hacer nada con el rebote.
ทุกคน แผนไหนที่เราเล่นเข้า มืออยู่แล้วเราก็ไป หาแผนอื่นมา
Floja la respuesta del arquero, ¿eh?
ทดลอง เล่นอะไรประมาณนี้ นะหรือว่าใครไม่มีแ
Dejó el rebote ahí, en una posición muy comprometida.
ผนที่เล่นดีๆก็ลองแนะนำเอาไปเล่นตามกันดูได้นะทุกคนนะมาชิปมา ก็
Otra vez a sacar del medio.
สบายลูกนี้
El resultado parcial es tres a cero.
สวนกลับเร็ว แล้วอยู่ที่จูดเบลลิงแฮมยังโอ้โหยกเลิกส่งเองเลยว่ะทุกคนผมไม่ได้กดอะไรเลยนะเมื่อกี้นะแบบบอลมันห่างเท้ามันก็เลย
El que recibe es Mbappé. Pita el árbitro, falta clara, tiro libre.
ยกเลิกเองนะทุก คนนะผมก็ยังหาวิธีอยู่นะยกเลิกส่งนะมันก็น่าจะไม่ได้นะทุกคนแต่เมื่อกี้มันยกเลิกส่งได้โดยไม่รู้นะทุกคนนะเพราะว่าน่าจะจับบอลยาวมั้งมันก็เลยแบบไม่ส่งให้เรานะมาดูกันต่อทุกคนเราก็
Se ve que el técnico le pidió a los delanteros que se queden arriba, que no bajen a recuperar.
พับสนามบุก ยาวๆไปเลยนะ มาหลอกไปหนึ่งทีแล้วม้วนมา
Están replegándose para prepararse de contra y salir a lastimar.
ปอส โคม้วน ม้วนโชว์ความแข็งแกร่งแล้วเบิ้ล วันทูโอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคน
¿No te parece, Diego? Exactamente. Cuando el rival pierda la pelota, los delanteros
ยังไง โดนสวนกลับเร็วแล้วก็ยังดักได้อยู่ ที่ปอสโค
ya van a estar en campo contrario para atacar a toda velocidad.
หลอก มาหนึ่งทีแล้วไหลต่อมาที่เมสซี่เมสซี่ดึงดึงแล้วดึงแล้วใส่สายนิ่มโอ้โห
Messi, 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 Messi.
โคตรคมว่ะทุกคนลูกนี้นะตัดเข้าในแล้วยัดเข้าไปเลยนะเมื่อกี้นะโอ้โหโหดมากๆนะทุกคนโอ้โหกดยอมแพ้เลยหรือเปล่าตั้งสี่ลูกแล้วนะ ก็น่าจะยอมแพ้แล้วนะทุกคนนะโอ้โห ถือว่าโหดมากๆเลยนะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะโอ้โหชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะถือว่าโหดมากๆนะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะก็ลองเอาไปจัดตามกันดูได้นะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ